สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับก็คือคำศัพท์ตรงกันข้ามในภาษาอังกฤษนะครับที่มักเจอบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับส่วนคำศัพท์จะมีอะไรบ้างนะครับเราไปเรียนกันเลย อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ Good good ดี Bad bad ไม่ดี Big big ใหญ่ Small small เล็ก Like like ชอบ Dislike dislike ไม่ชอบ Enter enter เข้า Exit exit ออก Weak weak อ่อนแอ Strong strong แข็งแรง Near near หรืออีกคำก็คือ close close ใกล้ Far far ไกล Love love รัก Hate hate เกลียด Safe safe ปลอดภัย Dangerous dangerous อันตราย Awake awake ตื่น Asleep asleep หลับ Clever, clever ฉลาด Stupid, stupid โง่ Build, build สร้าง Destroy, destroy ทำลาย Sick, sick ป่วย Healthy, healthy สุขภาพดี First, first ครั้งแรก Last, last ครั้งสุดท้าย Empty, empty ว่าง Full, full เต็ม Give, give ให้ Get, get รับ Real, real จริง Fake, fake ปลอม Find, find พบ Lose, lose ทำหาย Easy, easy ง่าย Hard, hard อีกคำหนึ่งนั้นก็คือ difficult, difficult ยาก Laugh, laugh หัวเราะ Cry, cry ร้องไห้ Agree, agree เห็นด้วย Disagree, disagree ไม่เห็นด้วย Come, come มา Go, go ไป Left, left ซ้าย Right, right ขวา Start, start เริ่ม Stop, stop หยุด Happy, happy มีความสุข Sad, sad เศร้า Heavy, heavy หนัก Light, light เบา Ancient, ancient เก่าแก่ Modern, modern ทันสมัย Beautiful, beautiful สวย Ugly, ugly น่าเกลียด Fat, fat อ้วน Thin, thin ผอม Succeed, succeed ประสบความสำเร็จ Fail, fail ล้มเหลว Before, before ก่อน After, after หลัง Never, never ไม่เคย Always, always สม่ำเสมอ Rich, rich รวย Poor, poor จน Quiet, quiet เงียบ Loud, loud ดัง Include, include รวมถึง Exclude, exclude ไม่รวม Cheap, cheap ถูก Expensive, expensive แพง Appear, appear ปรากฏ Disappear, disappear หายไป Right, right ถูก Wrong, wrong ผิด Question, question ถาม Answer, answer ตอบ Dark, dark มืด Bright, bright สว่าง Help, help ช่วยเหลือ Hinder, hinder ขัดขวาง Decrease, decrease ลดลง Increase, increase เพิ่มขึ้น New, new ใหม่ Old, old เก่า Push, push ดัน Pull, pull ดึง Hard, hard แข็ง Soft, soft นุ่ม Slow, slow ช้า Fast, fast เร็ว Begin, begin เริ่มต้น End, end สิ้นสุด Shallow, shallow ตื้น Deep, deep ลึก Wet, wet เปียก Dry, dry แห้ง Safe, safe ปลอดภัย Dangerous อันตราย โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ตรงกันข้ามภาษาอังกฤษที่มักเจอบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ขอให้ฝึกกันเยอะๆนะครับ จะได้จำแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ